แปด สุดยอดอาหารต้านมะเร็งสำหรับสุนัขค่ะ สวัสดีค่ะหมอโอจากโรงพยาบาลสัตว์ชัยนาทนะคะ วันนี้เรามาดู แปด สุดยอดอาหารที่ช่วยต้านมะเร็งให้สุนัขกันค่ะ ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ น้องหมาเราเนี่ยมีอายุยืนยาวขึ้นเรื่อยๆเลย จากการที่เราเลี้ยงดูอย่างดีเป็นเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในบ้านนะคะ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือสิ่งที่ตามมาเราจะเจอว่าเขาจะเป็นโรคต่างๆเกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโรคมะเร็งที่ปัจจุบันเนี่ยเจอน้องหมาเป็นกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากการรักษาด้วยการผ่าตัดแล้วด้วยการทำคีโมต่างๆเนี่ยอาหารก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะช่วยในการรักษาแล้วก็ช่วยยืดอายุช่วยคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ช่วยต้านแล้วก็ชะลอการเกิดมะเร็งให้กับน้องหมาได้ค่ะ อาหารชนิดที่หนึ่งก็คือบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีเนี่ยเป็นผักที่เรารู้ดีกันอยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ บรอกโคลีเนี่ยมีส่วนช่วยในการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยตัวบรอกโคลีเองเนี่ยจะมีทั้งโปรตีน แคลเซียม โพแทสเซียม และก็วิตามิน A C D สูงนะ ช่วยในการลดเรื่องของการอักเสบ แก้แพ้ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติช่วยต้านเซลล์มะเร็ง ปกป้องหลอดเลือดด้วยนะคะ โดยเวลาที่จะให้บรอกโคลีกับสุนัขกินเนี่ยค่ะ เราจะเน้นให้ตรงตัวก้านนะคะ จะไม่ค่อยเน้นให้ตรงตัวดอก แล้วก็ให้กินในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดกินเยอะเนี่ย อาจจะทำให้น้องหมาเนี่ยไม่สบายท้องได้ค่ะ ชนิดที่สองคือมันเทศหรือว่ามันหวาน โดยมันเทศเนี่ยจะมีวิตามิน บี หก วิตามิน ซี อี ดี แล้วก็แร่ธาตุสูง แร่ธาตุอย่างเช่นเหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียม โฟเลต และยังมีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยแปลงเป็นวิตามิน A ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ค่ะ วิธีการที่จะให้น้องหมากินมันเทศเนี่ยก็คือเรานำไปปรุงหรือนำไปอบก่อนให้กินได้เลยนะคะ ชนิดที่สาม น้ำมันมะพร้าว โดยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมีกรดไขมัน มีส่วนช่วยในการต้านมะเร็ง ช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายได้ดีในไขมัน เช่นวิตามิน A D E K และก็ยังช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล คุณสมบัติหลักเนี่ยจะช่วยปกป้องผิว ลดรอยแผลจากมะเร็ง และก็ลดการเจริญของมะเร็งที่บริเวณผิวหนัง และยังมีส่วนช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่เกิดจากมะเร็งได้ด้วย ขนาดในการกินเนี่ย ถ้าเกิดว่าในสุนัขตัวเล็กอะค่ะ เราจะแนะนำให้กินวันละหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ส่วนในสุนัขที่ตัวโตขึ้นเนี่ย แนะนำให้กินได้วันละหนึ่งช้อนชา ไม่ให้กินมากจนเกินไป เพื่อไม่ให้ได้รับไขมันต่อวันมากเกินไปค่ะ ชนิดที่สี่ ฟักทอง ฟักทองเนี่ยจะมีส่วนช่วยในระบบทางเดินอาหาร ช่วยในการขับถ่าย เนื่องจากมีไฟเบอร์สูง เป็นแหล่งของวิตามิน บี ซี แคโรทีนอยด์ มีโพแทสเซียมสูง และก็ยังมีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยชะลอการเจริญเติบโตของมะเร็ง มีวิตามิน เอ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันความเสียหายจากมะเร็งได้ด้วย วิธีการกินก็คือนำไปต้มหรือนำไปปรุงอาหาร โดยให้กินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะผสมไปในอาหารได้เลยค่ะ ชนิดที่ห้า บีทรูท บีทรูทเนี่ยจะมีกรดโฟลิกสูง มีโพแทสเซียม เบต้าแคโรทีน และมีส่วนช่วยในการทำงานของตับ วิธีการกินก็คือนำไปอบหรือนำไปนึ่งให้สุนัขกินได้โดยตรงเลยค่ะ ชนิดที่หก ปลา แล้วก็น้ำมันปลา โดยน้ำมันปลาเนี่ยจะมีโอเมก้าสามสูง ซึ่งโอเมก้าสามเนี่ยจะเป็นกรดไขมันที่จะไปช่วยลดขนาดของเนื้องอก แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อ หัวใจ กระเพาะอาหาร สมอง และยังมีวิตามิน ดี สาม ช่วยป้องกันมะเร็ง ปลาที่มีโอเมก้าสามสูงเนี่ยได้แก่ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล โดยเราสามารถที่จะใช้เนื้อปลาเหล่านี้ปรุงเป็นอาหารให้สุนัขทานได้เลย หรือว่าจะเสริมในรูปของตัวน้ำมันปลาเม็ดให้กับสุนัขก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชนิดที่เจ็ด บลูเบอร์รี่ หรือแบล็คเบอร์รี่ โดยเบอร์รี่ชนิดนี้จะมีสารสีดำเรียกว่าแอนโทไซยานิน ที่ช่วยในการลดการอักเสบ รักษาป้องกันมะเร็ง และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์ถูกทำลาย มี ellagic acid ขัดขวางกระบวนการก่อมะเร็งได้ด้วย โดยวิธีการกินนะคะ ก็คือสามารถจะผสมในอาหารให้สุนัขกินได้เลยค่ะ ชนิดที่แปด ชนิดสุดท้ายคือลูกพีช และก็ลูกพลัม โดยพีชเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยขับสารพิษ ลดการติดเชื้อที่ผิว ส่วนลูกพลัมจะมีวิตามินซี แล้วก็ธาตุเหล็กสูงค่ะ เวลาให้น้องหมากินก็อย่าลืมเอาเม็ดออกด้วยนะคะ และนี่ก็คือ แปด สุดยอดอาหารต้านมะเร็งสำหรับสุนัขค่ะ ใครดูจบแล้วมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือว่าอยากทราบเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ